คดีหนึ่งวันนี้มีการตัดสินประหารชีวิต
ค่ะ
ครับ
ประหารชีวิตคือสมคิดพุ่มพวง
ค่ะ
อืม
แฉเคยเอามาเล่าฮะ
อืม
วันนี้ที่ศาลจังหวัดขอนแก่นเขาได้พิพากษาประหารชีวิตสมคิดพุ่มพวง
ค่ะ
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยการทรมานหรือกระทำทารุณเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆประหารชีวิต
ครับ
อืม
คนถามว่าทำไมต้องประหารชีวิตเพราะเขาคิดว่าบางคนติดเหล้าบางคนติดบุหรี่บางคนติดการพนัน
ค่ะ
หรือติดยาเสพติดอืม
แต่คนคนนี้เขาติดการฆ่าคน
ติดการฆ่าคน
เสพติดการฆ่า
เสพติดการฆ่าเหตุเกิดจากอะไรเดือนเดียวเขาเคยฆ่าผู้หญิงเดือนเดียวนะฮะ
อืม
สี่ศพ
อือหือ
ก็อาทิตย์ละศพอะ
อาทิตย์ละศพ
อืม
อือหือ
จนในที่สุดปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาก็ตอนแรกเนี่ยคือฆ่าเข้าไปเนี่ยก่อนเข้าก่อนฆ่าเข้าไปในคุกเนี่ยห้าศพ
ห้าศพ
ใช่
ห้าศพผู้หญิง
ก่อนถูกจับได้ห้าศพ
เดือนอาทิตย์ละศพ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 
ครับ
ค่ะ
แล้วไปตามจังหวัดต่างๆค่อยๆค่อยๆฆ่าหมอนวดค่อยๆฆ่าแบบว่าไปจ้างหมอนวดมาไปจ้างอะไรฆ่าหมดฮะจนอภัยโทษแล้วทุกสิ่งทุกอย่างออกมาปุ๊บนางเก่ง
อืม
นางคิดสำนวนที่จะต่อสู้ศาลด้วยตัวเองด้วยนะ
แสดงว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนฉลาด
อืม
เขาฉลาด
รู้ข้อกฎหมาย
เขาเป็นคน เขารู้แม้กระทั่งว่าตอนจับใหม่ๆให้สารภาพไปซะ
จะได้ลด
อืม
แล้วเดี๋ยวไปไปตอนโดนจับใหม่ๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อสู้ในคดีในศาลเอา
โทษ สู้คดีกันในชั้นศาลอืม
อืม
นางรู้หมดสมคิดเนี่ยปลายปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สมคิดเพิ่งพ้นโทษจากจำคุกตลอดชีวิตฆ่าคนไปห้าศพครับ
โอ้โห
อืม
ปรากฏมาลัดคอผู้หญิงคนหนึ่งเป็นศพที่หก
ค่ะ
สมคิดฆ่าทั้งที่เพิ่งได้รับปล่อยตัวออกมาได้ครึ่งปีประมาณสักหกเดือนกว่าๆ
เพิ่งปล่อยตัวเลย
ถูก
อืม
อืม
ย้อนกลับไปดูว่าทำไมวันนี้ถึงจะต้องเล่าข่าวคนนี้ดูความโหดเหี้ยมอำมหิตของคนนะฮะ
ค่ะ
คุณรู้ไหมฮะวันนี้ข่าวทุกสำนักให้ฉายาคนคนนี้ว่าคิด the Rapper
คิด The Ripper
คิด The Ripper
The Ripper
อืม
มันคล้ายกับแจ็ค
ค่ะ
The Ripper
ที่
อืม
ที่ประเทศอังกฤษ
อังกฤษใช
ครับ
่
คิด The Ripper ถูกพูดถึงอีกครั้งในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
ปรากฏมีคนเนี่ยไปพบศพของนางรัศมีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีรัศมีเป็นใครรัศมีเป็นแม่บ้านในโรงแรมแห่งหนึ่งรู้สึกจะรู้จักกับสมคิดเนี่ยด้วยการเล่น เฟซบุ๊ก
อืม
อืม อืม
เล่น เฟซบุ๊ก นายเพิ่งออกคิดดูว่ามันออกจากคุกมาเล่น เฟซบุ๊ก เป็นอ่ะ
แล้วก็มาแชทคุยกัน
อืมแล้วก็มาเจอกันในเฟซบุ๊ก
ถูกแชทไปแชทมานะครับก็เลยเป็นแม่บ้านโรงแรมแห่งถูกฆ่าเสียชีวิตในบ้านตัวเองฮะ
อืม ค่ะ
สภาพเนี่ยถูกห่อด้วยผ้าห่มท่อนล่างเปลือยเปล่าท่อนบนสวมเพียงเสื้อยืดบริเวณลำคอเนี่ยถูกพันด้วยเทปใสอ่ะคิดถึงเทปใสออกมา
ครับ อืม
อืม
แล้วก็อำมหิตผิดมาทุกกว่านั้นคือมัดมือมัดเท้าด้วยสายชาร์จแบตเตอรี่อ่ะ
สายชาร์จมือถือแล้วเลยนะ
อืมสาย
สายชาร์จโทรศัพท์เนี่ย
สายชาร์จโทรศัพท์อ่ะอืม
เออ
เหตุมันเกิดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปรากฏตำรวจพยายามสืบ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 อ้าวเป็นสมคิดพุ่มพวงเนี่ย
ครับ
สมคิดพุ่มพวงอายุห้าสิบห้าปีเป็นใครเป็นฆาตกรต่อเนื่องฮะเพิ่งพ้นโทษมากลางปีสองพันห้าร้อยสิบสองจากนั้นปุ๊บเอาละก็นำเข้าไปสู่กระบวนการการจับประวัติของสมคิดพุ่มพวงเนี่ย ช็อกแดกกันเลย
อืม
เพราะอะไร ก่อเหตุฆ่าคนเนี่ยห้าคน
อืม
ลักษณะวิธีเนี่ยเราย้อนกลับไปให้ฟังให้ สามสิบมกราคมสี่แปดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะ ไปฆ่านักร้องสาวคาเฟ่ถูกมัดแล้วก็กดน้ำตายในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
ซึ่งผู้ตายเนี่ยถูกปลดทรัพย์สินไปจนหมดเลย
อืม
สามสิบมกราผ่านไปก็หลบตัวหลบตัวมาโผล่วันที่สี่มิถุนายน
ครับ
สี่มิถุนายนเนี่ยไปฆ่าหมอนวดแผนโบราณ ลักษณะการฆ่าคือบีบคอแล้วก็ลัดคอจนตายฮะ
อืม
ตายคาโรงแรมในตำบลสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
อืม
จากอีสานไปเหนือแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
ปรากฏว่าก็เอาทรัพย์สินมีทั้งแหวนทองต่างหูโทรศัพท์ได้ประมาณสัก ห้าพัน บาทหลบหนีไป ผลการชันสูตรเพราะว่า หมอนวดอ่ะกำลังท้องอยู่สองเดือน
โอ
โอ้โฮ
้
อืม
อันนี้คืออำมหิตกว่า
ใช
ครับ
่
สี่มิถุนายนเนี่ยปรากฏว่า ท้องอยู่สองเดือนในท้องมีเด็กอยู่
ท้องอยู่สองเดือน
อืม
สี่มิถุนายนฆ่าไปแล้วหนึ่งศพถูกต้องไหม
อืม
ใช่
สิบเอ็ดมิถุนายน
เดือนเดียวกันเลย
นี่คือ ก็คือสัปดาห์ต่อมาเลยอะ
ห่างไปอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเลย
อาทิตย์หนึ่ง
เออ ทุกอาทิตย์
ไปฆ่านักร้องคาเฟ่
ค่ะ
ครับ
ปรากฏการลักษณะการฆ่านักร้องคาเฟ่ก็ฆ่ารัดคอด้วยสายไฟตายภายในห้องพักโรงแรมฮะที่ตำบลทับเที่ยงไปเหนือละอีสานละไปใต้
ลงใต้เลยไปตรังเลย
ไปจังหวัดตรัง
ครับ
ไปจังหวัดตรังปรากฏสิบเอ็ดมิถุนายนปุ๊บวันที่สิบแปดมิถุนายนอีกศพฮะ
อีกเจ็ดวันผ่านมา
อีกเจ็ดสังเกตมันจะทิ้งช่วงเจ็ดวัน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 
ครับ
สิบแปดมิถุนายน
อืม
หมอนวดสาวถูกกดน้ำตายฮะ
โอ้
ที่อุดรธานี
อืม ค่ะ
ไปอีสานและใต้ไปอีสานอีก
ปรากฏยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
ครับ
ไปนวด แผนโบราณ
อืม
ไอ้นี้คนนี้อาจจะเป็นเบญจเพส คนตายอายุยี่สิบห้าปี
ครับ
บีบคอตายในแมนชั่นแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เลย แล้วก็หลบหนีไป สังเกตดีๆ คุณสังเกตดีๆสมคิดเนี่ย จะเลือกฆ่าเฉพาะ
หมอนวด
หมอนวด
อืม
นักร้องหมอนวดอืม
นักร้องคาเฟ่
ค่ะ
จนทำแบบว่าเฮ้ย ถึงขนาดคดีเนี้ยนักวิชาการก็เอามาคิดกันเลยนะฮะว่า
อืม
ไอ้นี่มันจะต้องมีการป่วยทางจิต
อืม
มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม
หรือเขาต้องขาดความอบอุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
อืม
อืม
หรือมีอะไรในวัยเด็กที่ทำให้เขาเป็นคนอย่างนี้นะ
ใช
ลองมาดูประวัติของสมคิดกันบ้างนะครับ
่
สมคิดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับ ตั้งแต่จำความได้เนี่ยเขาเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าแม่เลย เพราะว่าพ่อเนี่ยบอกว่าแม่เสียไปตั้งแต่แกยังเด็กแล้ว
อืม
เขาจะไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยนิสัยตอนเด็กเนี่ยโอ้โหชอบลักเล็กขโมยน้อยมาตลอดตั้งแต่เล็ก
ค่ะ
แต่โดยลักษณะนิสัยเนี่ยสมคิดเป็นคนค่อนข้างที่จะเงียบขรึมพูดน้อยแล้วก็ดื้อแต่เวลาพูดกับผู้หญิงเนี่ยเปลี่ยนไปจะมีคารมคมคายที่หว่านล้อมเก่ง
อืม
ค่ะ
ดึงดูดผู้หญิงได้เก่งพอเมื่อโตขึ้นเนี่ยสมคิดเนี่ยยังมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยเหมือนเดิมจนลุงกับป้าระอาทั้งขโมยเงินป้าตัวเองนะขโมยเงินของเพื่อนในที่สุดป้ากับลุงเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยไล่สมคิดออกจากบ้านแล้วจากนั้นก็ไม่เคยมีใครเห็นเขาอีกเลย
อืม
แม้แต่พ่อเขาเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตนะเขาก็ไม่ได้มางานศพด้วยเลยไม่มีใครรู้ว่าสมคิดไปอยู่ที่ไหนจนกระทั่งได้เห็นข่าวว่าสมคิดเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องแล้ว
ค่ะ
คุณเชื่อไหมครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
เคยมีรายการอ่ะรายการทีวีของเราเนี่ย
ครับ
เข้าไปสัมภาษณ์สมคิดในคุกเว้ย
อืม
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นของช่องอะไรหนู พี่จำไม่ได้ไอ ทีวีบูรพา
ที่บุรพา
เอาเป็นแบบเหมือนสารคดี
ทีวีบูรพา
อะไรอย่างเงี้ยเหรออืม
อืมคนค้นคนอะไรเงี้ยพี่เช็คคนค้น
นึกออกป่ะของพี่เช็คใช่ไหม ของ
อืม
คน
พี่เช็ค
อืม
ทีวีบูรพาปกคนคนคนอะไรที่เมื่อก่อนอยู่โมเดิร์นไนน์ทีวี
ครับ
ค่ะ
โปรดิวเซอร์ถามเว้ย
อืม
ถามว่านี้ รู้สึกยังไงเนี่ยฆ่าคนไปห้าศพเนี่ย
ครับ
รู้สึกยังไง
เขาตอบว่าอะไร
เขาตอบแบบไม่คิดตอบแบบสวนทันควันเลยฮะ
อืม
หนูแล้วหนูแปรงฟันอาบน้ำรู้สึกอะไรไหมล่ะ
โอ้โห
อุ๊ยแต่การตอบคำถามแบบนี้
โอ้โหแสดงว่า
นาง
ถือว่าเป็น
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ตอบแบบไม่คิดตอบแบบทันควันเลยอะ
เออ
โอ
บอกว่าห้นู หนูแปรงฟันอาบน้ำอะหนูรู้สึกอะไรไหม
โอ้
เขาเปรียบเทียบว่าไอ้การฆ่าคนอะมันคืออะไรกิจวัตรประจำวัน
เหมือนที่เราแปรงฟันอาบน้ำล้างหน้ากินข้าวเหมือนอย่างนี้เลย
อืม เราก็จะไม่รู้สึกอะไร เพราะเราทำเป็นประจำ
โอ้ตาย
อืม
วันนั้นโปรดิวเซอร์รายการนั้นน่ะคิดเลยว่าเฮ้ยการคุยกับเขาสองครั้ง ไม่เห็นเลยว่าเขารู้สึกผิดเขาไม่เคยรู้สึกว่าปรากฏว่าเขาบอกเขาไม่เคยรู้สึกผิดกับการฆ่าคนเลย
ไอ้ที่ติดคุกไปไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวเองทำ
อืม ไม่รู้สึก
อีน็อตแล้วมันเก่ง
อะไรผิด
มันรู้ว่าตอนที่แบบว่า ตอนตอนจับปุ๊บใช่ไหมมันรู้อาจจะไปอยู่ในคุกอาจจะรู้
อืม
มีเทคนิคเนี่ย
จำนนต่อหลักฐานก่อน
อ่ายอม
อืมก็รับสารภาพ
ยอมยอมสารภาพ
อืม
แล้วปรากฏมาให้การปฏิเสธตอนขึ้นศาล
อื
ก็คือส่วนใหญ่ก็คือสมมุติถ้ารับสารภาพเลยเนี่ย
ม
มันจะได้ลดขึงโทษ
มันจะได้ลดโทษ
ลดโทษ
ลดโทษเสร็จอ่ะเดี๋ยวไปสู้กันชั้นศาลอีกที แล้วก็ศาล
แต่พอขึ้นศาลปุ๊บ
ปฏิเสธ
ปฏิเสธก็ต้องต่อสู้คดีต่อไป
อ่ะก็ต้องมีการต่อสู้คดี ก็มีแบบชั้นต้นอุทธรณ์
โอ้
แต่คราวนี้มันลืมไปว่า
อะไรก็ว่าไป
ครั้งที่แล้วเขาอภัยโทษแม้มาแล้ว
ใช
อ่า
่
นึกออกป่ะ
ใช่
ค่ะถึงได้ออกมาอืม
มันลืมไป ถึงได้ออกมาตอนแรกคือเขาตัดสินประหารชีวิต
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็ติดคุกตลอดชีวิตติดคุกตลอดชีวิตเข้าคุกปีสี่เก้า สี่แปด สี่เก้า
อืม
อยู่มาจนถึงปีหก หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
มีการลดโทษมาเรื่อยๆแหละตาม
อ่ะหกสิบ
ค่ะ
ระยะเวลาของมัน
ก็ประมาณสักสิบกว่าปี
สิบกว่าปี
ค่ะ
สิบกว่าปีปุ๊บออกมาปุ๊บมันฆ่าคนเลย
โอ้โหหกเดือนเท่านั้นฆ่าคนเริ่มกลับไปทำเหมือนเดิมอีกถูกโอ้โห
อืม ใช่ ค่ะ